อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ อพยพบทที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และมัทธิวที่ สิบเก้า ประจำที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เรามาเริ่มกันที่อพยพบทที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ กฎข้อบังคับเกี่ยวกับทาส ต่อไปนี้กฎหมาย ต่อไปนี้เป็นกฎหมายซึ่งเจ้าต้องประกาศให้เขาทั้งหลายทราบไว้ ที่เจ้าซื้อคนฮิบรูไว้เป็นทาสเขาจะปฏิบัติเจ้าหกปี แต่ปีที่เจ็ดเขาจะได้เป็นอิสระโดยไม่ต้องเสียค่าไถ่ หากเขามาคนเดียวจงปล่อยเขาไปคนเดียว หากเขามากับภรรยาต้องปล่อยภรรยาของเขาไปด้วย หากนายหาภรรยาให้เขา และภรรยานั้นคลอดบุตรชายหรือบุตรหญิงให้เขาภรรยากับบุตรเหล่านั้นจะเป็นคนของนาย เขาจะเป็นอิสระได้แต่ตัว ถ้าทาสนั้นมาพูดอย่างชัดเจนว่าข้ารักนายและลูกเมียของข้า ข้าไม่อยากเป็นอิสระ ให้นายพาทาส นั้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้า พาเข้าไปที่ประตูหรือวงกบประตูและให้นายเจาะ หูเขาด้วยเหล็กหมาด เขาก็จะปฏิบัตินายตลอดไป ถ้าชายใด ขายบุตรหญิงเป็นทาสหญิงนั้นจะไม่ได้เป็นไทอย่างที่ทาสเป็น ถ้าหญิงนั้นไม่เป็นที่พอใจของนายยกเธอขึ้นเป็นภรรยาน้อยของตน นายต้องยอมให้เธอถูกไถ่คืน แต่นายไม่มีสิทธิ์จะขายหญิงนั้นให้แก่ชาวต่างประเทศ เพราะนายทำผิดสัญญาต่อหญิงนั้นแล้ว ถ้านายยกหญิงนั้นไปเป็นภรรยาของบุตรชายของตนก็ให้นายปฏิบัติต่อหญิงนั้นดุจเป็น หญิงของตน ถ้าเขาเอาหญิงอื่นมาเป็นภรรยา ห้ามเขาลดอาการ <coughs> ห้ามเขาลดอาหารการกินเสื้อผ้าและประเพณี ผัวเมียกับคนเก่า ถ้าเขาไม่ได้ทำสามสิ่งนี้แก่เธอ <coughs> ขออภัยครับ หญิงนั้นจะไปก็ได้โดยไม่ต้องมีค่าไถ่ไม่ต้องเสียเงิน กฎข้อบังคับเกี่ยวกับการทารุณ ผู้ใดทุบตีคนหนึ่งให้ตาย ผู้นั้นจำต้องรับโทษถึงตายเหมือนกัน ถ้าผู้ใดไม่ได้เจตนาฆ่าเขาแต่เขาตาย เพราะพระเจ้าทรงปล่อยให้ตายด้วยมือของผู้นั้น เราจะกำหนดที่แห่งหนึ่งแก่เจ้าให้เขาหนีไปที่นั่น แต่ถ้าผู้ใดเจตนาหลักหลังฆ่าเพื่อนบ้าน ก็ให้ดึงตัวเขาไปจากแท่นบูชาของเขาของเราเพื่อลงโทษให้ถึงตาย ผู้ใดทุบตีบิดามารดาของตน ผู้นั้นจะต้องถูกปรับโทษถึงตาย ผู้ใดลักคน ไปขายก็ดี หรือผู้ หรือมีผู้คนที่ถูกลักไปอยู่ในมือของผู้นั้นก็ดี ผู้ลักนั้นจะต้องถูกปรับโทษถึงตาย ผู้ใดด่าแช่งบิดามารดาของตน ผู้นั้นต้องถูกปรับโทษถึงตาย ถ้า ถ้าผู้ชายวิวาทกันแล้ว ฝ่ายหนึ่งเอาหินขว้างหรือชก แต่ฝ่ายหนึ่งไม่ถึงแก่ความตาย เพียงแต่เจ็บป่วย ต้องนอนพัก ถ้าผู้ ถ้าผู้บาดเจ็บนั้นลุกขึ้นถือไม้เท้าเดินออกไปได้อีก ผู้ตีนั้นก็พ้นโทษ เพียงแต่จะต้องเสียค่าทำขวัญและค่ารักษาพยาบาลจนเขาหายเป็นปกติ ถ้าผู้ใดทุบตีทาสชายหญิงของตนด้วยไม้จนตายคามือผู้นั้นต้องถูกปรับโทษ หากว่าทาสนั้นมีชีวิตต่อไปได้วันหนึ่งหรือสองวันจึงตาย นายก็ไม่ต้องถูกปรับโทษ เพราะทาสเป็นทรัพย์สินของนาย ถ้าผู้ชายตีกันแล้วไปไม่ถูกหญิงมีครรภ์ทำให้เด็กของนางออกมาแต่ไม่มีอันตรายผู้นั้นจะถูกปรับตาม แต่สามีของหญิงนั้นจะเรียกร้องเอาจากเขาและเขาจะต้องเสียตามที่ผู้พิพากษาตัดสิน ถ้าหากมีอันใดก็ขอให้วินิจฉัยดังนี้คือชีวิตแทนชีวิต ทาแทนตา ทาตาแทนตาฟันแทนฟันมือแทนมือเท้าแทนเท้ารอยไหม้แทนรอยไหม้แผลแทนแผลรอยช้ำแทนรอยช้ำถ้าผู้ใด ตีถูกตาของทาสชายหญิงแล้วทำให้บอดเขาต้องปล่อยทาสผู้นั้นเป็นอิสระเนื่องด้วยตาของเขา ถ้าผู้ใดทำให้ฟันของทาสชายหญิงหลุดไปเขาต้องปล่อยทาสผู้นั้นเป็นอิสระเนื่องด้วยฟันของเขา กฎข้อบังคับเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเจ้าของถ้า โคขวิดชายหรือหญิงถึงตายจงเอาหิน ขว้างโคนั้นให้ตายและห้ามกินเนื้อของมันแต่เจ้าของโคตัวนั้นไม่มีโทษ แต่ถ้าโคนั้นเคยขวิดคนมาก่อนและมีผู้มาเตือนให้เจ้าของทราบแต่เจ้าของไม่ได้กักขังมันไว้มันจึงขวิดชาย ชายหรือหญิงถึงตายให้เอาหินขว้างโคนั้นเสียให้ตายและให้ลงโทษเจ้าของถึงตายด้วย ถ้าจะเรียกร้องการชดใช้จากผู้นั้นเขาต้องเสียค่าไถ่แทนชีวิตของเขาตามที่ได้เรียกร้อง หากคนนั้นขวิดบุตรชายหรือบุตรหญิงก็จงกลับโทษตามกฎนี้เช่นกันถ้าคนนั้นขวิดทาสชายหญิงของผู้ใดเจ้าของโคต้องให้เงินสามสิบ เชเคลแก่นายของทาสนั้นแล้วต้องเอาหินขว้างโคนั้นให้ตายเสียด้วยถ้าผู้ใดเป็นเปิดบ่อหรือขุดบ่อแต่ไม่ได้ <coughs> ปิดไว้แล้วมีโคหรือลาตกไปในบ่อนั้นเจ้าของบ่อต้องชดใช้ต้องจ่ายเงินแก่เจ้าของสัตว์ส่วนสัตว์ที่ตายนั้นจะตกเป็นของเจ้าของบ่อ ถ้าโคของผู้ใดทำร้ายโคของผู้อื่นตายเขาต้องขายโคที่เป็นนั้นแล้วมาแบ่งเงินกันและโคที่ตายนั้นก็ให้แบ่งเท่าๆกันด้วย หรือถ้ารู้แล้วว่าโคนั้นเคยขวิดมาก่อนแต่เจ้าของไม่กักขังไว้เจ้าของต้องชดใช้โคแทนโคและโคที่ตายนั้นก็ตกเป็นของตัว อพยพบทที่สิบขอไปครับอพยพบทที่ยี่สิบสองกฎข้อบังคับเกี่ยวกับการคืนของ ถ้าผู้ใดลักโคหรือแกะไปฆ่าหรือขายให้ผู้นั้นชดใช้โคห้าตัวแทนโคหนึ่งตัวและแกะสี่ตัวแทนแกะหนึ่งตัว ถ้าผู้ใดเห็นขโมยกำลังขุด ช่องย่องเบายามค่ำคืนแล้วตีขโมยนั้นตายเขาไม่มีความผิด ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วผู้ตีจะมีความผิด ขโมยนั้นต้องชดใช้ ถ้าเขาไม่มีอะไรจะใช้ให้เขาต้องขายตัวเป็นทาสเพื่อจ่ายค่าของสัตว์ที่ลักไปนั้น ถ้าพบสัตว์ที่ลักไปนั้นยังเป็นอยู่ในมือของเขาจะเป็นโคหรือลาหรือแกะก็ตามขโมยนั้นต้องจ่ายค่าชดใช้เป็นสองเท่าผู้ใดเลี้ยงสัตว์ในนาหรือในสวนองุ่นแล้วปล่อยให้สัตว์ของตนไปกินในนาของผู้อื่นเขาต้องชดใช้ด้วย ของที่ดีที่สุดในนาของตนและของที่ดีที่สุดในสวนองุ่นของตนถ้าไฟลุกกองหนาม และลามไปติดกองข้าวหรือต้นข้าวซึ่งยังไม่ได้เกี่ยวหรือติดทุ่งนาจนไหม้เสียผู้ที่จุดไฟนั้นต้องจ่ายค่าเสียหายเต็มจำนวนถ้าผู้ใดฝากเงินหรือสิ่งของไว้กับเพื่อนบ้านแล้วของนั้นถูกขโมยไปจากบ้านผู้นั้นถ้าจับขโมยได้ขโมยต้องจ่ายค่าชดใช้เป็นสองเท่า ถ้าจับขโมยไม่ได้ก็ให้เจ้าของบ้านมาเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อจะดูว่ามือของตนเองได้ลักสิ่งของของเพื่อนบ้านนั้นหรือไม่ ในคดีฟ้องร้องทุกอย่างจะเป็นเรื่องโคลาแกะหรือเสื้อผ้าหรือเรื่องสิ่งของใดๆที่หายไปถ้ามีคนมาอ้างว้างสิ่ง สิ่งนี้สิ่งนั้นเป็นของตนจงนำคดีของคู่ความนั้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าทรงตัดสินว่าผู้ใดผิดผู้นั้นจะต้องใช้ค่าชดใช้เป็นสองเท่าแก่เพื่อนบ้านของเขาถ้าผู้ใดฝากลาหรือโคหรือแกะหรือสัตว์ใดๆไว้เพื่อนบ้าน และต่อมาสัตว์นั้นตายหรือบาดเจ็บหรือถูกต้อนไปโดยไม่มีใครเห็นต้องให้ รับฝากนั้น ต้องให้ผู้รับฝากนั้นสาบานต่อพระยาเวห์ต่อหน้าเพื่อนบ้านว่าเขาไม่ได้ลักของเพื่อนบ้านไปและเจ้าของนั้นจะต้องยอมรับส่วนผู้รับนั้นไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้ แต่ถ้าสัตว์นั้นถูกลักไปขณะที่ผู้รับฝากอยู่ด้วยผู้รับฝากต้องจ่ายค่าชดใช้แก่เจ้าของ <coughs> ถ้ามีสัตว์ร้ายมากัดฉีก สัตว์นั้นตายจงเอาซากมาให้ตรวจดูเป็นหลักฐานแล้วผู้รับฝากไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้สำหรับสัตว์ที่ถูก กัดฉีกนั้น ถ้าผู้ใดยืมสัตว์จากเพื่อนบ้านแล้วมันเกิดบาดเจ็บหรือตายระหว่างเวลาที่เจ้าของไม่อยู่ ผู้ยืมต้องจ่ายค่าชดใช้เต็มจำนวนถ้าเจ้าของอยู่ด้วยผู้ยืมไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้ถ้าเป็นของเช่าให้คิดแต่ค่าเช่าเท่านั้นกฎบัญญัติเกี่ยวกับจริยธรรมและศาสนาถ้าผู้ใดล่อลวงหญิงพรหมจารีที่ยังไม่มีคู่หมั้นและหลับนอน กับหญิงนั้นผู้นั้นจะต้องเสียเงินสินสอดและต้อง รับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาของตนถ้าบิดาของนางไม่ยอมยกนางให้เป็นภรรยาเขาอย่างเด็ดขาดเขาก็ต้องเสีย เงินเท่า เงินเท่าสินสอดตามธรรมเนียม สู่ขอหญิงพรหมจารีนั้นเช่นกันสำหรับแม่มดเจ้าอย่าให้มีชีวิตอยู่เลยผู้ใดร่วมประเวณีกับสัตว์ผู้นั้นจะต้องถูกประหารผู้ใดมี ถวายบูชาแด่พระต่างๆนอกจากพระยาเวห์องค์เดียวผู้นั้นต้องถูกทำลายสิ้น ห้ามกดขี่ข่มเหงคนต่างด้าวเพราะพวกเขา พวกพวกเจ้าเป็นเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ห้ามรังแกหญิงม่ายหรือลูกกำพร้าถ้าเจ้ารังแกเขาและเขาร้องทุกข์ต่อเราเราจะฟังคำร้องทุกข์ของเขาแน่นอนความโกรธของเราจะพุ่งขึ้นและเราจะประหารพวกเจ้าด้วยภรรยาของพวกเจ้าจะเป็นม่ายและบุตรของพวกเจ้าจะกำพร้า ถ้าเจ้าให้ประชากรของเราคนใด ที่เป็นคนจนและอยู่กับเจ้า ยืมเงินไปห้ามถือว่าตนเป็นเจ้าหนี้และห้ามคิดดอกเบี้ยจากเขา ถ้าเจ้าได้รับเสื้อคลุมของเพื่อนบ้านไว้เป็นของประกัน จงคืนของของนั้นให้ ให้เขาก่อนดวงอาทิตย์ตกดินเพราะเขามีเสื้อคลุมตัวนั้นตัวเดียวเป็นเครื่องปกคลุมร่างกายมิฉะนั้นเวลานอนเขาจะเอาอะไรห่มเล่าเมื่อเขาร้องทุกข์ต่อเราจะฟังเพราะเรามีใจเมตตากรุณาห้ามด่าพระเจ้าหรือสาปแช่งผู้นำประชาชนของเจ้า ห้ามชักช้าที่จะถวายพืชผลอันอุดมสมบูรณ์และน้ำผลไม้ของเจ้าจงถวายบุตรหัวปีของเจ้าแก่เราจงถวายลูกหัวปีของโคและของแพะแกะของเจ้า เช่นเดียวกันให้ลูกมันอยู่กับแม่เจ็ดวันพอถึงวันที่แปดจงเอามาถวายเรา เจ้าทั้งหลายเป็นคนบริสุทธิ์ของเราฉะนั้นห้ามกินเนื้อสัตว์ที่ถูก กัดตายในทุ่งนาจงทิ้งให้สุนัขกินเสีย อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบมัทธิวบทที่สิบเก้า การตรัสสอนเรื่องการหย่าร้าง เมื่อพระเยซูตรัสถ้อยคำเหล่านี้เสร็จแล้วก็เสด็จจากแคว้นกาลิลีเข้าไปในเขตแดนแคว้นยูเดียที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน มหาชนติดตามพระองค์ไปและพระองค์ทรงรักษาโรคเขาทั้งหลายที่นั่นพวกฟาริสีมาทดลองพระองค์โดยทูลถามว่าผู้ ผู้ชายจะหย่าภรรยาของเขาไหมไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่พระองค์ทรงตรัสว่าท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านหรือเพราะผู้สร้างมนุษย์แต่เดิมนั้นทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงและแต่ว่าเพราะเหตุนี้ผู้ชายจะละบิดามารดาไปผูกพันกับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เขาทั้งสองจึงไม่เป็น ไม่เป็นสองต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งพระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย พวกเขาจึงถามพระองค์ว่าถ้าอย่างนั้นทำไมโมเสสสั่งให้ทำหนังสือหย่าให้ภรรยาแล้วก็หย่าได้พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าโมเสส ยอมให้ท่านทั้งหลายหย่าภรรยาเพราะใจของท่านแข็งกระด้างแต่เมื่อเดิมไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราขอบอกท่านทั้งหลายว่าใครก็ตามที่หย่าภรรยาของตนแล้วไม่มีไปมีภรรยาใหม่ก็ผิดประเวณีเว้นแต่ว่านางเป็นชู้กับชายอื่น พวกสาวกทูลพระองค์ว่า ถ้าลักษณะสามีภรรยาเป็นอย่างนั้น ไม่แต่งงานยังจะดีกว่าพระองค์ทรงตอบว่าไม่ใช่ทุกคนจะรับคำสอนนี้ได้ยกเว้นคนที่พระเจ้าประทานให้เท่านั้น เพราะคนที่เป็นขันทีตั้งแต่เกิดก็มีคนที่เป็นมนุษย์ให้เป็นขันทีก็มีคนที่ทำตัวเองให้เป็นขันทีเพราะเห็นแก่ แผ่นดินสวรรค์ก็มีใครรับได้ก็เอาก็ให้รับเอาเถิด การทรงอวยพรเด็กเล็ก ขอไปครับการทรงอวยพรเด็กเล็กๆเวลานั้นมีคนพาเด็กเล็กมาเฝ้าพระองค์เพื่อจะได้ ให้พระองค์วางพระหัตถ์และทรงอธิษฐานแต่พวกสาวกต่อมาคนที่พาพวกเขามาพระเยซูตรัสว่าจงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาเฝ้าเรา อย่าห้ามพวกเขาเลยเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของแผ่นดินคนฉะนั้นเด็กเหล่านั้นเมื่อพระองค์ วางพระหัตถ์บนเด็กเหล่านั้นแล้วก็เสด็จไปจากที่นั่นเศรษฐีหนุ่มนี้นะมีคนมาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะต้องทำความดีหรออะไรบ้างจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์พระเยซูตรัสตอบเขาว่าท่านถามเราถึงสิ่งที่ดีทำไมผู้ที่มีแต่ผู้เดียวถ้าท่านต้องการจะสู้ จะเข้าสู่ชีวิตก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้คนนั้นทูลถามว่าคือพระบัญญัติข้อไหนบ้างพระเยซูตรัสว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จจงให้เกียรติบิดามารดาของมารดาของคนและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองชายหนุ่มคนนั้นทูลพระองค์ว่าข้าพเจ้าจะรักษา ข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้วข้าพเจ้าจะยังขาดอะไรบ้างพระเยซูตรัสกับเขาว่ากับท่านต้องการ จะเป็นคนดีพร้อมจะไปขายทรัพย์สินของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนยากจนแล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์และจงตามเรามาเมื่อชายหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สมขอไปครับเขามีทรัพย์สินจำนวนมากพระเยซูตรัส กับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าคนร่ำรวยจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ก็ยากเราบอกพวกท่านอีกว่าตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าที่คนมั่งมีจะจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อพวกสาวกได้ยินก็อัศจรรย์ใจมากจึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้พระเยซูทอดพระเนตรดูบรรดาสาวกและตรัสว่า สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าและเปโตรทูลพระองค์ว่าพวกข้าพระองค์สละสิ่งสารพัดตามพระองค์มาแล้วพวกข้าพระองค์จะได้อะไรบ้างพระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านทั้งหลายว่าในโลกใหม่เมื่อบุตรมนุษย์นั่งบนพระที่นั่งอนุโลกนั้นพวกท่านที่ติดตามเราจะได้นั่งบนบัลลังก์สิบสองที่พิพากษาชนอิสราเอลสิบสองเผ่าและทุกคนที่สละบ้านพี่น้องชายหญิงบิดามารดาบุตรหรือไร่นาเพราะเห็นแก่นามของเราคนนั้นจะได้ผลร้อยเท่าและชีวิตนิรันดร์ด้วยแต่หลายคนที่เป็นคนแรกจะกลับไปเป็นคนสุดท้ายและคนสุดท้ายจะกลับไปเป็นคนแรก <coughs> จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมอาเมน